สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเมื่อนี้ก็มาพบกับช่อง น้องภูมิพาโชคนะคะเมื่อนี้แอดก็จะพามาตามโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ หนึ่งกันยาเนี่ยค่ะเลขหนึ่งกันยาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ จะพามาตามโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ของยาเลขย่าทวดกับเลขเซียนนิรนามค่ะ ก่อนสิไปรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ตอนนี้แอดก็ได้สรุปออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเลขย่าทวด สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จับคู่ใส่กันก็ลองจับเบิ้งนะคะคันมักค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็หาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วเลขก็จะมานี่แหละค่ะ เพิ่นจับออกมาเลขย่าทวดเพิ่นจับออกมาให้สามตัวก็จะได้แปดศูนย์ห้าห้าเก้าศูนย์แล้วก็ห้าแปดห้าเก้าแปดเก้า แล้วก็ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์แปด ซึ่งเพิ่นเน้นสองตัวนี่แหละค่ะกับตัวนี้ค่ะ ตาเลขวิ่งให้วิ่งหาได้ค่ะ วิ่งห้าค่ะเพราะมันตรงกันจังซี่ไหมคะ หาเบิ่งกันดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ให้เป็นแนวทางนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้านะคะ เลขสามตัวก็จะมีแปดศูนย์ห้าห้าเก้าศูนย์ห้าแปดห้าเก้า แปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์แปดวงกลมแดงๆนี่คือเพิ่นเน้นให้ได้ค่ะ ที่เพิ่นเน้นให้ได้ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มักได้ตัวเลขกะจับคู่ใส่กันล่องเบิงได้ค่ะ ก็จะพามาเบิงของเซียนนิรนามต่อไปเลยค่ะ เซียนนิรนาม เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเลขเซียนนิรนามนะคะหนึ่งกันยาสองห้าหกห้านะคะเลขสามตัวจะมีหกหกชุดนะคะ เลขสามตัวจะมีหกชุดมีเจ็ดศูนย์ห้าห้าสองเจ็ดแล้วก็สองศูนย์หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สองสองหนึ่งห้าเลขที่เพื่อนเน้นให้กับ ห้าสองเจ็ดนะคะซึ่งมันตรงกันหลายสำนักเลยค่ะเลขตัวเนี้ย อาจจะเป็นเลขดังนิดนึงนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดมักตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้ก็ลองเสี่ยงเบิ่งนะคะ ลองเบิ่งค่ะ เลขสองตัวก็จะมีแปดชุดนะคะมีเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะแล้วก็ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สองค่ะ นี่แหละค่ะ ส่วนในตัวเลขของน้องภูมิกับความฝันของแม่น้องภูมิกะสิตามโค้งสุดท้ายให้มื้ออื่นนะคะ รอชมรอรับชมได้เลยค่ะ นะคะในส่วนของตัวเลขของเซียนนิรนามกะ เมียนี่ค่ะ เบิ่งไว้กันไว้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ให้เบิ่งทั้งสองอันใส่กันค่ะ ในส่วนของตัวเลขเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใช้สติดีๆค่ะ เลขย่าทวดหนึ่งกันยาสองห้าหกห้าก็จะมีเลขที่เพิ่นเฮ็ดออกมาให้กันมีตัวนี้ล่ะค่ะลองไปจับคู่ใส่กันเบิ่งเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ มักในตัวเลขอะค่ะ เลขสามตัวจะมีแปดศูนย์ห้า ห้าเก้าศูนย์แล้วก็เลขสองตัวจะมีห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปดเพิ่นเน้นให้ที่ศูนย์เก้ากับศูนย์ห้านะคะเลขสามตัวก็จะเป็นห้าเก้าศูนย์ค่ะ เอ่อของเซียนนิรนามกะจะมีเลขสามตัวหกชุดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ห้า ห้าสองเจ็ด สองศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์สองแล้วก็สองหนึ่งหกค่ะโอ้ยสองหนึ่งห้าค่ะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ แล้วก็เลขสองตัวก็จะมีแปดชุดนะคะจะมีเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองค่ะ ในส่วนของตัวเลขผู้ใดที่เขามารับชมก็ขอให้มีโชคมีชัยนะคะ ขอให้ถูก ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะขอให้มีโชคมีชัยค่ะสำหรับผู้ใดที่มารับชมคลิปนี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็บ่มีหยังหลายค่ะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกเช้าไหมเขาเจ้าก็มาหาปลาค่ะ ปลาหลายนี่ค่ะปลาหน่อย นี่ค่ะ ปลาธรรมชาติเด้อค่ะบ่ได้เลี้ยงไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้วย เป็นห้วยค่ะเป็นห้วยหนองคลองบึง สำหรับคลิปนี้แอดก็บ่มีหยังหลายค่ะก็ฝากกันไว้เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ